สวัสดีเพื่อนๆ พี่ๆ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ เจอกันกับงานซ่อมนะครับ วันนี้ เป็น Micro inverter นะครับ ตัวนี้รับไฟ input ตั้งแต่ สิบเอ็ด ถึง สามสิบสอง โวลต์นะครับ ส่งมาจากแถวๆกทมนะครับ ตัวนี้ผมลองเปิดเครื่องดูนะครับ ผมก็ไม่แน่ใจว่าลูกค้าส่งมาด้วยอาการอะไรผมก็เลยลองเลยนะครับ เครื่องเปิดติดนะครับผมเสียบไฟ เอ ซี เข้าด้วย มันดูเหมือนว่ามันจะรันนะครับ สถานะมันรันนะครับ แต่ว่า มันไม่มีวัตต์ออก ไม่มีวัตต์ออกเลยนะครับ เนี่ย ไอตัวเนี้ยเหมือนปุ่มรีเซ็ตอะไรสักอย่างเขาใส่มาทำไมไม่รู้ เขาน่าจะใช้อะไรไม่รู้ น่าจะเกี่ยวกับตัวนี้หรือเปล่านะครับ เดี๋ยวต้องลองแกะดูนะครับ เนี่ยปุ่มอะไรไม่รู้นะครับ มันเป็นปุ่มกด แต่มันน่าจะพังแล้ว ไม่รู้อะไรนะครับ เนี่ยตอนนี้เครื่องมันรันนะครับ แต่ว่ามันไม่มีวัตต์ออก เดี๋ยวมาแกะดูกันครับ ครับก็ถอดบอร์ดออกมาแล้วนะครับ โอ้ฝุ่นเยอะมากนะครับ ก็โอเค อย่างที่ผมบอกนะครับ คงจะต้องรื้อทั้งหมดนะครับ ยกเว้นไดโอดนะครับ ไดโอดไม่ต้องรื้อ จะรื้อในส่วนของ อ่า มอสเฟตนะครับ นี่นะครับทำไมต้องรื้อนะครับรื้อทำใหม่เลยเป็น standard นะครับ เพราะว่าข้างหลังดูลูกค้า เขาบอกว่าลายปริ้นขาดลองซ่อมเอง ลองต่อเอง มันจะได้ประมาณนี้นะครับ อืม อันตรายนะครับ เออ ก็เดี๋ยวต้องมาดูกันนะครับว่าผมจะทำยังไง ผมก็ยังไม่รู้ว่ามันสาเหตุ ทำไมมันถึงเป็นอย่างนั้นนะครับ ก็เดี๋ยวคงจะต้องทำให้ เครื่องมันเป็น standard ปกติก่อนนะครับ แล้วก็เดี๋ยวมาดูกันว่ามันเสียตรงจุดไหนทำไมมันเกิดอาการแบบนี้ แต่ว่าไอ้ตรงหลังข้างลายนี้เดี๋ยวผมจัดเรียงให้ใหม่เลยนะครับ ผมจะเอาออกหมดเลย นะครับ ก็โอเค ก็เดี๋ยวมาดูกัน ว่าจะเป็นยังไงต่อไป มาดูกันครับ ครับผมก็ได้รื้อ อะไหล่ออกมาแล้วนะครับ เป็นกองเลยนะครับ ประมาณนี้นะครับ ตัว contactor ก็ต้องถอดออกนะครับ เพราะว่า ในส่วนของลายปริ้นเนี่ย ผมไม่มั่นใจว่ามันขาดหรือไม่ขาด เพราะว่ามันมีการร่อนอยู่นะครับ อยู่ใต้นะครับ ส่วนกลุ่มนี้นะครับ ทั้งกลุ่มเลย เดี๋ยวผมจะถอดออกทั้งหมดนะครับ คิดว่า R ตัวเนี้ยไม่ถึงกับตัวนี้แหละลายมันขาดไปไหนไม่รู้ แล้ว R คาดว่าน่าจะเสียด้วยนะครับ Zener ไดโอดก็ต้องถอดด้วยเปลี่ยนด้วยนะครับ ส่วน R สองตัวเล็กๆนี่เดี๋ยวต้องวัดค่าดูก่อนไดโอดนี่ก็ไม่มั่นใจว่าจะได้หรือเปล่านะครับ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวจะถอดออกหมดทั้งกลุ่มเลยนะครับ แล้วก็เดี๋ยวเอามาใส่ใหม่นะครับ ก็คงจะต้องไล่เช็คใหม่ทั้งหมดนะครับ เนี่ย ไล่เช็คใหม่ทั้งหมดนะครับ ส่วน ตัว MOSFET นะครับร่อนทุกรูนะครับ ร่อนทุกรู มาดูข้างหลังนะครับ ข้างหลังเนี่ยก็จะประมาณนี้เลยนะครับ โอ้เละเทะนะครับ ก็ เดี๋ยวผมจะลองไล่ไล่ต่อลาย ลอง ให้มันอยู่ในตำแหน่งเดิม นะครับ สวยไม่สวยเดี๋ยวว่ากันอีกทีนะครับ แต่ว่าเดี๋ยวเรามาดูกัน ตอนประกอบนะครับ ขั้นตอนต่อไปเนี่ยต้องเอาบอร์ดไปล้างก่อนนะครับ ต้องเอาบอร์ดไปล้างก่อน แล้วก็ จะได้เห็นลายวงจรชัดๆนะครับ พอล้างมาสะอาดเนี่ยเดี๋ยวจะต้องมาถอดกลุ่มนี้ออกนะครับ โอเค เดี๋ยวมาดูกันนะครับ เออถอดได้ประกอบได้ป่ะไม่รู้นะครับ <laughs> โอเค เดี๋ยวมาดูกันครับ ครับผมก็ได้ล้างบอร์ดออกมาเรียบร้อยนะครับ ก็ดูดีขึ้นเยอะนะครับ ค่อยเป็นเครื่องหน่อยนะครับ ทีแรกโอ้โหอะไรก็ไม่รู้นะครับ อันนี้ผมก็ล้าง สะอาดเท่าที่สะสะอาดได้ นะครับ ก็จะได้ประมาณนี้นะครับ ก็เดี๋ยวเราจะมาเริ่ม เดี๋ยวผมจะเริ่มถอดตั้งแต่ตรงนี้ก่อนนะครับ กลุ่มนี้ทั้งหมด ถอดออกมาแล้วก็เดี๋ยวใส่เข้าไปใหม่นะครับ ถอดออกมาตัวไหนเสียเนี่ยมันจะมีอยู่ประมาณห้าตัวนะครับ อยู่ตรงนี้ ห้าตัวแล้วก็เดี๋ยวลายมันขาดด้วย ก็ต้องดูลายนะครับ ก็ เดี๋ยวถอด ออกมาเช็คให้เรียบร้อยนะครับ บริเวณข้างบนก่อน ให้เรียบร้อยนะครับ ถอดออกมาแล้วก็เดี๋ยวใส่เข้าไปใหม่ ตัวไหนเสียก็เปลี่ยนใหม่ ตัวไหนเสียก็เปลี่ยนใหม่นะครับ ส่วนข้างล่างนะครับ ก็จะได้ประมาณนี้ ก็เดี๋ยวต่อต่อลายให้เรียบร้อยนะครับ จะต่อได้แบบไหนเดี๋ยวมาดูกัน โอเคก็ ส่วนตัว MOSFET อะไรเนี่ย ก็เดี๋ยวต้องเช็คนะครับ ว่าตัวไหนมันเสียหรือเปล่าเสียไม่เสียเดี๋ยวว่ากันนะครับ เอ่อ เดี๋ยวผมประกอบเลยแล้วกันนะครับทำทีเดียวเลยไม่ต้อง ขยักแล้วนะครับ คลิปจะได้จบเป็นทีเดียวนะครับทำต่อลายใส่อุปกรณ์ทั้งข้างล่างทั้งข้างบนนะครับ ทำให้เสร็จทีเดียวเดี๋ยวมาดูกันเลย นะครับ ว่ามันจะสำเร็จหรือไม่ ติดตามชมนะครับ ครับ ก็ใส่อุปกรณ์ไปที่เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ โอ้ก็ใช้เวลาหลายชั่วโมงเลยทีเดียวนะครับ ประมาณเกือบสามชั่วโมงนะครับ หาสาเหตุหาลายปริ้นหานู่นหานี่หานั่นนะครับ ก็ จะได้ประมาณนี้นะครับ อ่ะเดี๋ยวผมให้ดูก่อน จะได้ประมาณนี้นะครับ ลายปริ้นเนี่ย ผมหาแล้วหาอีกนะครับบริเวณตรงจุดนี้ ทีแรกใส่เข้าไป สัญญาณ MOSFET มาครบแต่ตัวนี้ไม่ครบไม่มานะครับ หาอีกหาแล้วหาอีกนะครับลายมันไปยังไง ก็ใช้เวลานานพอสมควรเลยนะครับเดี๋ยวผมจะบอกว่า ผมจะเปลี่ยนตัวไหนบ้างนะครับที่เปลี่ยนไป ก็จะมีไดโอดตัวนี้หนึ่งตัวนะครับ Zener ไดโอดตัวนี้หนึ่งตัว นะครับ อ่า Zener ไดโอดตัวนี้ไม่ได้เปลี่ยน แล้วก็มา Zener ไดโอดตัวนี้หนึ่งตัว นะครับ ไดโอดตัวนี้หนึ่งตัว อาร์ หนึ่งตัว นะครับ อาร์ ขนาด สิบ เค หนึ่งตัวนะครับ อ่าตัวนี้ Zener ไดโอดนะครับอีกหนึ่งตัว ประมาณนี้นะครับส่วนตัว MOSFET ไม่ได้เปลี่ยนนะครับ MOSFET ไม่ได้ช็อตนะครับ แล้วก็ทำการล้างบอร์ดเป็นที่เรียบร้อย นี่คืออะไรที่เปลี่ยนออกไปนะครับ ถึงมันจะไม่ได้เยอะแยะมากมายแต่งาน โอ้กว่าจะกลับคืนได้สภาพ นี้ก็ ใช้เวลาพอสมควรนะครับส่วนตัวฟิวส์ผมก็เอาใส่ในตำแหน่งฟิวส์ให้เรียบร้อยนะครับเอาของเก่าออกรูมันก็จะโบแบบนี้เลย นะครับประมาณนี้เดี๋ยวจะไปดูข้างล่างกันนะครับแต่ว่าผมผมผมจับ scope ไว้เดี๋ยวผมจะให้ดูก่อนนะครับ ว่ามีรูปคลื่นสัญญาณหรือเปล่า นี่นะครับ มีรูปคลื่นสัญญาณออกมา ครบถ้วนนะครับ ห้าสิบ เฮิร์ตซ์ peak to peak อยู่ สิบสองจุดแปด อาร์ เอ็ม เอส อยู่ เจ็ดจุดแปด นี่ถือว่าใช้ได้แล้วนะครับ ตัวนี้ผมจับ ตัว MOSFET ที่มีปัญหานะครับ เยอะๆ ก็ ก็ยังออกมาได้เป็นปกตินะครับ จะเห็นได้ว่า scope ของช่างบ้านๆมีตัวแค่นี้เองนะครับ ไม่เหมือนช่างคนอื่นเขานะครับ ที่อลังการงานสร้าง scope สองตัวสามตัวตัวใหญ่ๆ แต่ช่างบ้านๆมี scope อยู่ตัวแค่นี้นะครับ แต่ว่าผมก็จบงานให้ลูกค้าได้นะครับ ช่างบ้านๆ โอเคก็ประมาณนี้นะครับ ถ้าใครดูคลิปตั้งแต่ต้นจะบอกว่า ยับเยินมากนะครับ แต่ผมก็ใช้เวลาพอสมควรนะครับ อ่าโอเค เดี๋ยวผมให้ไปดูข้างล่างนะครับ เอาสโคปออกก่อน อ่า ตอนนี้ผมต่อไฟเข้า เดี๋ยวเอาไฟออกก่อน ข้างล่างนะครับ นี่นะครับ ผมก็จะต่อได้ประมาณนี้นะครับ ใช้ลวดนะครับต่อ จากที่ของเดิมมันมาเป็นสายไฟ พันกันมาเลยทีเดียวนะครับ ผมก็ ต่อได้ประมาณนี้นะครับ ส่วนที่เป็นทองแดงนี่ก็ไม่ได้ไล่ตะกั่วให้นะครับ เอ่อไล่เดี๋ยวมันก็จะ ดูพุมพอกไปใหญ่นะครับ ก็ไม่ได้ไล่นะครับ ไม่ต้องไล่ดีกว่านะครับ มันยังไม่ขาด ส่วนที่ลายมันขาดผมก็ต่อได้ประมาณนี้นะครับ บริเวณขา MOSFET ก็ เป็นรู ทุกรูเลยนะครับ ลูกค้าเล่นมา ยับเยินเลยนะครับ บอร์ดก็ล้างให้สะอาดเรียบร้อยนะครับ ทั้งด้านหน้าและด้านหลังข้างบนข้างล่างนะครับ เรียบร้อยนะครับ โอเค ในเมื่อเปลี่ยนอะไหล่เป็นที่เรียบร้อยแล้ว สัญญาณมาครบ ครบทั้งสี่ตัวเลยนะครับ ผมลองเช็คแล้วทั้งสี่ตัว ก็ สัญญาณมาครบแล้วก็เดี๋ยวเราจะลอง test run กันนะครับ ว่ามันจะ run หรือเปล่า มา เดี๋ยวเรามาเปิดเครื่องกันเลยนะครับ หลอดสีน้ำเงินติดแล้วนะครับกระพริบ นั่นหมายความว่ามันรันแล้วนะครับ รัน วัตต์ขึ้นมาแล้วนะครับ ผมตั้งแรงดันไว้อยู่ที่ ยี่สิบห้า โวลต์กระแส สาม แอมป์นะครับ ก็จะได้อยู่ประมาณหกสิบกว่าๆนะครับ หกสิบกว่าวัตต์นะครับ เครื่องรันเป็นปกติแล้วนะครับ อ่ะ ปิด เดี๋ยวลองเปิดใหม่นะครับ test เยอะไม่ได้นะครับ เพราะว่ามัน มันยังไม่มี sink นะครับ ส่วนตัว MOSFET และก็ไดโอดในฝั่งของ เอ ซี อ่ะ โอเค run เป็นปกติ โอเคแล้วครับ ก็เดี๋ยว ส่วนไหนอีก ตัว body นะครับ ตัว body ยังไม่ได้ทำความสะอาดนะครับ เลอะเหมือนกัน ก็เดี๋ยวทำความสะอาดแล้วก็ตรวจเช็คพัดลมนะครับ ตรวจเช็คพัดลม ว่ามันเสียไหม ถ้ามันไม่เสียก็ทำความสะอาดแล้วก็ใส่คืน แต่ว่าถ้ามันเสียก็ไม่ต้องทำความสะอาดโยนทิ้งไปเปลี่ยนตัวใหม่นะครับ โอเค ประมาณนี้ เดี๋ยวประกอบเลยแล้วกันนะครับ เดี๋ยวมาดูกันครับ อ่า เดี๋ยวจะมา test ที่วัตต์สูงๆว่าไอสิ่งที่ทำแบบนี้ พอกๆไปแบบนี้นะครับ ผมใช้คำว่าพอกๆเลย ช่างบ้านๆนะครับ หาลายดีๆไม่ได้แล้วนะครับ เพราะว่าขาดขนาดนี้ ยังดีที่ยังสามารถหาลายเจอนะครับ ที่จะต่อให้มันครบวงจรได้ โอเค ก็เดี๋ยวประกอบเลยแล้วกันนะครับ เดี๋ยวมาดูกันครับ ครับผมก็ประกอบเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็เปลี่ยนอุปกรณ์ไปตามนี้นะครับ ไอตัวนี้ไม่ใส่แล้วนะครับ ก็จะมีรูโบโบอยู่ตรงนี้ เอาไว้มองนะครับ เอาไว้ให้จิ้งจกเข้าประมาณนั้นนะครับ ก็หาอะไรมาปิดซะ โอเค ก็ประกอบภายในแล้วก็ประมาณนี้นะครับ ต่างจากตอนที่มานะครับ กับตอนที่จะกลับนะครับ ต่างกันเลย เรื่องของความสะอาด ความเรียบร้อยนะครับ ประมาณนี้ ตอนมาดูไม่ได้นะครับ แล้วก็อุปกรณ์ก็ใส่ได้ประมาณนี้นะครับ เต็มที่แล้วหาความสวยงามไม่ได้นะครับ แต่ว่าเน้นใช้งานผมต้องทำให้มันใช้งานให้ได้นะครับ ก็ถ้าลูกค้าเอาไปซ่อมเองอีกนะครับ พังอีก เละเทะอีก ถ้าส่งมาหาผม ผมก็ซ่อมได้นะครับ ถ้ามันไม่เละจนเกินไป แต่ว่าถ้าส่งไปที่อื่น ผมไม่รู้ว่าเขาจะเอาหรือเปล่า แต่มาหาผมผมซ่อมให้หมดนะครับ โอเค ไหนๆก็ประกอบเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวมาเทสที่วัตต์สูงๆกันนะครับ เอาเท่าไหร่ดี เอาสัก สามสิบโวลต์ สิบห้าแอมป์แล้วกันนะครับ สิบห้าแอมป์ ไม่รู้ว่ามันได้กี่วัตต์ไม่รู้นะครับ เดี๋ยวเราจะมา test พัดลมด้วยนะครับพัดลมไม่เสียแต่ผมทำความสะอาดให้เรียบร้อยแล้ว นะครับ โอเคเดี๋ยวเรามาดูกันเลย เปิดเครื่อง รันแล้วนะครับเดี๋ยวพอมันมีวัตต์แล้วผมจะเอาลมร้อนเป่านะครับ ให้พัดลมมันทำงาน ดูนะครับ นี่นะครับพัดลมทำงานแล้ว ดูวัตต์ดีกว่า ไม่รู้ว่าจะได้กี่วัตต์นะครับผมไม่เคยลองสามสิบโวลต์สิบห้าแอมป์ สามร้อย น่าจะประมาณนี้ไม่ถึงสี่ร้อย สามร้อยเจ็ดสิบห้าวัตต์ใช่ไหม ผมดูไม่ทัน จะอยู่ประมาณนี้นะครับ สามร้อยเจ็ดสิบสี่ สามร้อยเจ็ดสิบห้าวัตต์ นะครับก็รันเป็นปกตินะครับ มีช่องมองด้วยเออเท่ดีนะครับ ประมาณนี้นะครับไม่มีปัญหาอะไร อ่ะลองอีกครั้ง ปิดแล้วเปิดใหม่นะครับโอ้ดูสะอาดน่าใช้เลยนะครับ โอ้ก็กว่าจะกลับมาใช้งานได้ก็ใช้เวลาเกือบสี่ชั่วโมงนะครับสำหรับตัวนี้ น่าจะสี่ชั่วโมงได้นะครับ อ่ารันเป็นปกตินะครับ วัตต์ก็ขึ้นเร็วนะครับใช้ได้อยู่ โอเคก็คงไม่มีอะไรแล้วนะครับก็เดี๋ยวปิดฝาทำความสะอาดภายนอกอีกครั้งหนึ่ง ก็จบเลยปิดงานส่งคืนลูกค้ากทมได้นะครับยังไงก็ขอบคุณนะครับส่วน off grid ไม่ต้องส่งมานะครับ เพื่อนๆ off grid ไม่ต้องส่งมานะครับ ผมแนะนำให้ส่งไป ช่างที่เขาทำงานชำนาญงานนะครับอย่างเช่นแถว นครนายกนะครับ มีช่างอยู่ยังไงก็ส่งไปที่โน่นนะครับสำหรับ off grid on grid low volt นี่ผมซ่อม ได้ทุกตัวนะครับส่งมาเลยมาปรึกษากันก่อนได้นะครับว่าเออของผมเป็นอย่างนี้อย่างนี้นะครับ ขนาดตัวนี้นี่ ผมว่าไม่น่าจะฟื้นได้ก็ฟื้นได้อยู่นะครับ แต่ก็มีบางตัวนะครับที่ไม่ฟื้นเลยเพราะว่า เอ่อซ่อมไปแบบเนี้ยครั้งหนึ่งแล้วก็พังมาอีกรอบหนึ่งหนักกว่าเดิมนะครับซ่อมไม่ไหวผมก็ ต้องบอกลูกค้าว่ามันไม่ไหวจริงๆนะครับประมาณนั้นโอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ก็น่าจะ ยาวพอสมควรแล้วยังไงก็เจอกันคลิปใหม่เลยดีกว่า ยังไงขอบคุณเพื่อนๆที่เข้ามาดูคลิปนี้จนจบนะครับฝากกดติดตามไว้ด้วยจะได้ไว้ ดูการซ่อมงาน ในคลิปต่อไปนะครับ เจอกันคลิปใหม่คลิปนี้ต้องไปแล้วนะครับ สวัสดีครับ